สวัสดีจ้า ทักทายคนดูนะคะ ลิ้นจี่จ้า ลิ้นจี่กินลิ้นจี่กันนะคะ ลิ้นจี่จากสวนของเราจ้า เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ลิ้นจี่จากสวนของเราเองนะคะ ลิ้นจี่เราปลูกเองจ้า ลิ้นจี่ปล่อยไว้ธรรมชาตินะคะ ไม่ได้พ่นยานะคะ ทักทายกันได้จ้า นี้เราอยู่ในบรรยากาศที่ในร้านนะคะ ในร้านขายของของเรานะคะ ลิ้นจี่นะคะ รสชาติจะออกหวานเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะ จะหวานเปรี้ยวนะคะ มันไม่ได้หวานเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวเกินไปจนกินไม่ได้นะคะ รสชาติกลางๆนะคะ มาค่ะ ทักทายกันหน่อยค่ะ อร่อยจ้าทุกคน กัดเลยนะคะ ให้ดูลูกมันนะคะ ลูกจะประมาณนี้นะคะ จีของเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้พ่นยานะคะ ของเราปล่อยปล่อยไว้เป็นธรรมชาติเลยนะคะ บางลูกก็หวานมากนะคะ จะให้ดูเนื้อนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้วก็ไม่เป็นแมงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กิน นี่เลยจ้า เนื้อฉ่ำๆ ลูกนี้หวานนะคะ มาค่ะทุกคนมากินลิ้นจี่ด้วยกันนะคะ ออเดอร์ที่จะสั่งเข้ามากันได้นะคะ ของเรามีขายหน้าร้านด้วยมีมีบริการส่งด้วยนะคะ นะคะกินไม่หยุดเลยนะคะ กินแล้วติดลม หวาน สั่งเข้ามาวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนสะดวกมาเอาที่ร้านก็มาเอาหน้าร้านได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ยังไม่เป็นแมงนะคะ นี่เลยจ้า เนื้อสีสวยฉ่ำๆเข้าปากไปเลยจ้า บอก <coughs> พอได้กินแล้วหยุดไม่ได้นะคะ ยิ่งกินยิ่งมัน กินไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเพื่อนๆจะสั่งเข้ามานะคะ ลิ้นจี่เด้ลิ้นจี่ลิ้นจี่ซอยกูหมดเนี่ยแล้วงั้นจะก็จะไม่ดีแล้วลิ้นจี่งหายาวไม่ดีหรออ่ะชอบไปเยอะๆเหมือนกันดีหรองายาวไหมอ่ะชอบกูหมดเนี่ยแล้วกางาหน้าร้านไปร้านเนี่ยจะซื้อร้านยาไม่ดีหรอน่าอาสุว่าก็เดินมาซื้อละญาส่งไปส่งหมอหน้าส่งหัวส่งยาแม่ดีแล้วอีน้องสั่งอะไรหน้าใครสอนในส่งเนี่ยมาดีแล้วตอนนี้คนไลฟ์อยู่ที่พญาไพรเล่ามานะคะอยู่เชียงรายค่ะย่าพาขาจ้อยเลยเนาะชองามาสิญญาเดฮอลาเดอคือก็จ้อแน่จะจัดโดมสิงาและน่ะเฮเดสิญญาบ่หมอกระตูลอเฮเดสิญญาหมอผาและกระตูไอ้ไหนดีลอตัวก่อนนี่งาสิญญาเดหอจ้อแม่ลอจ้อผาลอ งามาสิญญาเดคือก็จ้อแน่เงี้ยจ้องอาทาและเหนียวบุตางาพยาพายขาจ้อยดีลอแพ้ผาขังอาบลมาพวงย่อยดีแล้วเนื้อฉ่ำๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเอาปากกัดเลยนะคะเดี๋ยวหาแม่แน่ก็ก็เหลือจะมางาเดลอจะมาอาเดลอจะมาจะมาดอเดลอจะตะกายยังไงจะมาบุดาเดลอจะมาจันเนโรจะแต่แม่有些也提前呢要去娘个去哦呢，如果你要是那去哦呢，那么去的了，那妈妈就给你一年嘛的了，啊就去去去去嘞个伢嘛嘛咱家他那么钱伢的了，是我就讲么呢，俺一年来伢们的了，你送那送伢们。你记得多那么在那伢那样的咯，在咱就把伢能个好。
นี่จริงอ่ะฮะเออยาวแม่เดลอพยาพาขาเออนี่จีพยาพาขาเราบอกมาเงลิจิพยาศิลาและ ติเดือนนั้นนี่พาลอ สิญญาหมอหน้าลิจีงาลิจีเยเนี่ยใจหอเดและ จีน่าจีโอวะเนี่ย สิ那那要求娘的。 อันนี้ก็เนี่ยก็เด้ออาจุมังล่ะสิเด้อ ขนาดที่เห็นยาน่าเยอะๆเลยเยอะเลย เยอะๆดูๆเลยนะ ก็หลักของไอ้อาจุอันเลยอันเลยมาฟ้ามือนี่ปีแม่อันนี้ก็เนี่ยน่ามังล่ะสิ อันนี้เขากึ่มกึ่มกึ่มยาเด้อ อาจุอังอาละอาจุอังอาแล้วมาจะยังหรอ อันนี้น่าแล้วเลยน่า แต่เนี่ยแม่ที่เห็นยาน่าอาจุอันเลยนะ 那家楼啊，个先啊就俺来就不怕哦，怕啥些的了。到年牛个你那，啊就忙来明呢，个别别来放个面要去年的了。这里货呢，你这是，俺好来个，要会要老嘛讲娘啊的咯，个个好呢，要干嘛弄啊？要干嘛新娘啊？你这是。我买个跑路个那哎嘛，ขนาดนั้น นี่จียาสวยยาจาขอ ขนาดอลาดึงอ่ะเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเทก็เลยเดี๋ยว อันนี้ อันนี้เริ่มเริ่มเก็บแล้ว อันนี้ที่เห็นหน้าจังแล้วยังไงเดี๋ยวนี่จีขอ ตัวน่ะอลาจีกลังอ่ะ งานน่าจะเบลที่ที่เนี่ย อลาฐานในจาเดียว อาชาวมาอลาเขาเนี่ยอาเทอหูล่างอ่ะเดินน่ะหรอ อ่าน่าอจีกระแมนูเทนะ เนี่ยเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้ อร่อยค่ะ ขยามาเดลอขยาพาขาเจ้าเด เราจะแกะให้ดูอีกลูกอีกอีกหนึ่งลูกนะคะ นี่เลยค่ะ ดูเนื้อมันจะสวยๆแบบนี้ ฉ่ำๆแบบนี้ สวยไหมคะ หวาน ลิ้นจี่นี้ถ้าเราเก็บมาใหม่ ตอนที่เราเก็บมาใหม่ๆ ตอนที่ยังไม่ลืมต้นก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเก็บมาแล้ววันสองวันหนึ่ง พอลืมต้นแล้วก็จะหวานนะคะ หวานฉ่ำอร่อย เวลาเรากินก็จะฟินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่จิตนา表这个就叫了谁？กินลิ้นจี่ด้วยกันนะคะ ลิ้นจี่จ้า เพื่อนคนไหนสะดวกมาซื้อที่หน้าร้านก็มีขายที่หน้าร้านอยู่นะคะ อร่อย ดูนี่นะคะ ลูกก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแล้วจะจะเสียจี เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะหยุดไลฟ์แล้วนะคะ สักสองนาที สักสองนาทีก็จะไปแล้วนะคะ ว่ะ ทักกันมาได้นะคะ ได้เลยค่ะ อืมหวาน อืม อิ่มแล้ว ถ้าสนใจ <coughs> ถ้าสนใจสั่งก็ทักเข้ามาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ไปแล้วจ้า